วันนี้เข้ามาดู โครงการนะครับ ตอนนี้ถมให้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดถมเรียบร้อยหมดแล้ว เสาไฟฟ้าลงให้หมดแล้วครับ ตอนนี้กำลัง ติดตั้ง ไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็เดินสายไฟเข้าไปครับ อันนี้ก็เหลือแค่ ปรับหน้าดิน ให้เสมอกันนิดหน่อยครับ นี่ครับ <coughs> ก็จะพร้อมโอนในวันที่ 8 ธันวานี้เหมือนเดิม ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ภายด้านใน โครงการครับ ถมเรียบร้อยหมดแล้ว สายไฟก็เดินเข้ามาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน ท้ายโครงการอีกรอบนะครับ โอเคไปครับ